สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเดเน่ยูน้อยร้อยโลนะจ๊ะ มาแล้วจ้ะลูกค้าจ๋าคอกเพลาลอย isuzu ที่ลูกค้าอยากได้นะคะ คันนี้ isuzu DMAX นะสีน้ำเงิน ใครที่ชอบสีน้ำเงิน ตามหาสีรถที่ไม่ใช่สีขาวและเป็นคอกเพลาลอย ต้องมาทางนี้เลยค่ะเนเน่จัดมาให้แล้วนะคะ กระจังหน้าสีเทาดำนะคะ ตาไฟดวงใหญ่ ๆ เลยจ้ะที่รักจ๋ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ ที่ด้านหน้านะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ด้านข้างนะคะ พาไปดูที่ด้านข้างนะคะ คันนี้นะล้อหน้านะคะ ได้เป็นล้อกระทะเลย ล้อกระทะนะคะ ยางเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นฟรีลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ คันนี้มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วที่ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ คันนี้นอกจากจะได้ยางใหม่ไม่พอค่ะ คันนี้ได้ฟิล์มใหม่ไปด้วยรอบคันนะคะ ให้ดูความสวยของตัวรถเลย คอกมีมาให้แล้วนะคะ คันนี้ลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วเรียบร้อยมีใบรับรองจากวิศวกร ลูกค้าออกไปใช้งานกันได้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวตำรวจนะจ๊ะ ใช้งานกันได้ยาวๆ ขนกันได้เต็มที่ เพราะว่าคันนี้เป็น นี่เลยจ้า คันนี้เป็นเพลาลอยค่ะ บรรทุกได้มากกว่า 5 ตัน ใครบรรทุกหนักบรรทุกเยอะต้องมาทางนี้เลย ยางนะคะ เป็นยางมิชลิน XCD2 นะคะเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเป็นยางปี 21 นะคะ ไหนๆก็ก้มดูข้างล่างแล้วให้ดูนี่ค่ะ คัสซียังสวยๆอยู่เลยทุกคน คัสซีสวยๆเลยนะคะ ใครที่อยากได้ isuzu นะ มาเลย มาจับมาจองเลย คันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่เนเน่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งนั้นนะคะ เข้ามาแบบนี้สภาพสวยๆแบบนี้ก็มารีวิวให้ดูเลยนะคะอ่ะให้ดูด้านล่างกันสักนิดนึงนะคะ ว่าคันนี้พร้อมบรรทุกขนาดไหนนะคะ คันนี้นะทั้งโช้คทั้งแหนบนะคะ มาให้แบบจัดหนักจัดเต็มเลย และที่สำคัญแอบเห็นว่าเอ้ย ท่อทำไมเป็นสีนี้อ๋อ ท่อปลายไดนะทุกคนนะ ท่อปลายไดนะคะ ใครชอบนะรีบเลยค่ะ เดี๋ยวเนเน่จะไปเปิดห้องเครื่องให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ด้านหน้าจ้า มา หรือจะเดินตามเนเน่มาเลยก็ได้นะ เดี๋ยวเนเน่จะได้เปิดด้านในให้ดูด้วยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเทาเลยนะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power นะ เกียร์เป็นเกียร์กระปุก 5 สปีดนะคะ คันนี้ Isuzu D-Max All New ปี 2019 จ้า ใครชอบนะคะ รีบมาจับมาจองเลย คันนี้พลาสติกด้านบนนะคะ ตรงที่บังแดดตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้แกะนะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เอาออกไปสวยๆ ใหม่ๆ กริบๆนะคะ รอยอาร์คจากโรงงานนะคะ สวยๆ เลยลูกค้าจ๋า นี่ แกะให้ดูเลยนะคะ สวยมาก ใครที่สนใจใครที่กำลังมองหานะคะ ต้องรีบโทรต้องรีบติดต่อมาหาเนเน่เลยที่ช่องทางการติดต่อที่ด้านล่างจ้ะปะไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าเรา นี่จ้า เปิดให้ดูเลยค่ะ คานหน้าสวยๆเลยค่ะ คานหน้าเดิมๆ ไม่มีบิด ไม่มีโค้ง ไม่มีงอนะจ๊ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ DDI Blue Power นะคะ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 เลยนะ ใครชอบตัวแรงต้องมาจับมาจองนะคะ คันนี้นะ ฝากระโปรงสวยๆ เดิมๆ รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ตัวแผ่นกันความร้อนนะคะ ก็ยังสวยๆอยู่เลย แผ่นเพจสติกเกอร์มอกนะคะก็รอบอ่ะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้าจ๋า อย่างที่เนเน่บอกค่ะ ใครสนใจคันนี้รีบมาจับมาจอง เพราะวันนี้เปิดโปรจองแค่ 500 บาทเท่านั้นนะคะ โอนเงินมา 500 ได้เป็นเจ้าของคันนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงกันสักนิดนึงค่ะ ใครที่สนใจอยากได้รีบโทรรีบติดต่อขึ้นมานะคะ ช่องทางการติดต่อเนเน่ขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้ว เนเน่รอรับสายอยู่นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เนเน่นะ วันนี้จองแค่ 500 บาทเท่านั้นนะคะ 500 บาทเท่านั้น น้องรอรับสายอยู่นะจ๊ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆ แบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ